ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ วันนี้นะคะแนนจะมาดูดวงการ healing นะคะ เยียวยารักษาจิตใจให้กับชาวราศีเมถุนคนมีคู่นะคะ คลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทุกๆสถานะเลยนะคะ ยกเว้นสถานะคนโสดนะคะ แล้วก็ความรักที่ไม่ได้มีประเด็นเนาะ เราจะเน้นในเรื่องของการเยียวยารักษาจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคู่ไหนนะคะที่ไม่ได้มีประเด็นและความรักยังดีอยู่นะคะ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องจิตตก ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง แล้วก็การอ่านนะคะ เป็นการอ่านแบบอ่าน ประเด็นปัญหาและการแก้ไขเนาะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าอะไรฟังแล้วจิตตกก็ขอให้ทิ้งมันไปนะคะ ไม่ต้องใส่ใจ ไม่ต้องคิดมาก ถ้าอะไรฟังไม่รู้เรื่องนะคะ แสดงว่าข้อความนั้นนะคะ ไม่ใช่ข้อความของคุณนะคะ ปล่อยผ่านมันไปได้เลยเนาะ อย่าลืมนะคะว่ามันเป็น general reading โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ใครยังไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาราศีอะไร สามารถเช็คได้ใต้คลิปเลยนะคะ แปะไว้ให้แล้วนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มที่ Energy โดยรวมนะคะ ของชาวราศีเมถุนนะ ในทุกสถานะเลยนะคะ ความรักชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว Five of Pentacles นะคะ Eight of Cups นะคะ เอ่อ ขอ ขอไพ่เพิ่มค่ะ พลังงานเป็นยังไงบ้างคะ ชาวราศีเมถุนนะ เดือนนี้ ตอนนี้เป็นไงบ้างนะ ความรักของคุณ Eight of Cups ค่ะ Five of Swords แล้วก็ The Fool โอเคค่ะ ในที่นี้เนาะ ไพ่นะคะ แนนได้หลาย energy เลยนะคะ ในเคสแรกนะคะ energy แรกเนาะ เป็น energy ของการเพิ่งเดินออกมานะคะ จากความสัมพันธ์ที่แบบ ที่มันไม่มีความชัดเจน แล้วเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดอะค่ะ คนบางคนนะคะ เพิ่งเดินออกมานะคะ เป็นอิสระ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีการผูกมัด หรือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ ของความสัมพันธ์ที่แบบ ที่ไม่ผูกมัดอะก็สามารถที่จะเป็นไปได้นะ แล้วก็ในบางคู่บางกรณีนะคะ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเงินในตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะติดขัดนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์กับชีวิตความรักค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็คุณบางคนนะคะ ตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความรักที่แบบ ที่มันมากเกินไปความรักที่คุณไม่สามารถที่จะจัดการได้ความรักที่มันไม่ใช่ไม่รักนะคะมันรักแต่ว่ามันใช้อารมณ์กันมากเกินไปอ่ะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วมันทำให้คุณรู้สึกคิดว่าการถอยห่างออกไปหรือว่าการจบความสัมพันธ์เนี้ยมันจะดีกว่าไหมแล้วก็มันมันง่ายกว่าไหมนะคะแล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะว่าจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วก็จบประเด็นปัญหาที่มีสำหรับบางคู่ที่มีประเด็นมีปัญหากันอยู่นะคะก็กำลังหาทางออกให้กับปัญหาที่ดีที่สุดแล้วก็ เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์อะเป็น ในแบบของค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟนะคะเป็นอารมณ์ที่เหมือน artist อะค่ะ หัวเราะแล้วก็ร้องไห้ได้ภายในสามนาทีเปลี่ยนแปลงอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้นะคะตลอดเวลาสามนาทีหนึ่งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เป็นไปอย่างนั้นนะคะอันนี้คือ energy ของชาวราศีเมถุนนะคะ ในในในช่วงของคนที่มีความรักงั้นเดี๋ยวเราขอดูสถานการณ์นะคะของคนที่มีความรักแบบเป็นคู่แล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะความรักของคนที่มีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ขอดูสถานการณ์ความรักของคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เราก็ คู่รักที่มีประเด็นกันนะคะขอดูหน่อยค่ะว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ขอดูปัญหาหน่อยค่ะปัญหาความรักครั้งนี้เกิดจากอะไร The Sun นะคะ Three of Cups นะคะ Ten of Cups Reverse นะคะ แล้วก็ Two of Wands Reverse โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะในส่วนของไพ่นะคะ คือไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะมี The Sun Three of Cups Ten of Cups Reverse นะคะแล้วก็ Two of Wands Reverse ในเคสแรกนะคะคู่กรณีของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ในเคสนี้นะคะเหมือนกับมี passion นะมีความรู้สึกดีรู้สึกโอเคนะแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะมองไปในอนาคตอะมันยังไม่ถึงขั้นของความเป็นครอบครัวมันยังไม่ถึงขั้นของความที่แบบ ที่เขาสามารถที่จะมีความสุขได้จริงๆแล้วก็ในกรณีนี้นะคะอาจจะมีตัวเลือกหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ค่ะแล้วก็ในส่วนของสถานะความสัมพันธ์ที่คบกันมานานแล้วที่ที่คบกันมานานแล้วแล้วก็แบบที่ทุกคนรับรู้แล้วอ่ะมันเหมือนกับว่าในช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างที่จะจืดจางนะความเป็นครอบครัวหรือว่าความเป็นอะไรที่แบบ ที่มันเคยมีอ่ะมันค่อนข้างที่จะลดลง passion อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มีการอยู่ด้วยกันและกันมีความสุขร่วมกันอ่ะมันค่อนข้างที่จะน้อยลงนะคะแล้วมันก็เลยทำให้แบบ คนที่เข้ามาในชีวิตของเขาอ่ะ คนที่เข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมีบทบาทแล้วก็สำคัญแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบสดใหม่และน่าตื่นเต้นกว่าคนที่อยู่ที่บ้านมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างที่จะแบบ ละหองละแหงกันเปราะบางค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เปราะบางค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าแรงดึงดูดที่มีต่อกันมันลดน้อยถอยลงแล้วก็ความความเข้าใจระหว่างสามีภรรยาค่อนข้างที่จะน้อยลงนะคะมันเหมือนกับว่า มันมีเรื่องหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะในที่นี้นะคะขอดูขอเปิดไพ่เพิ่มนะว่ามีเรื่องเงินหรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้นคะมีเรื่องเงินหรือเปล่า นี่ไง Nine of Pentacles Reverse ค่ะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจบางที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะมีในเรื่องของ judgment นะคะคดีความที่ยังไม่ได้ตัดสิน บางคู่นะยังอยู่ในช่วงของแบบตัดสินใจที่จะหย่าร้างกันแล้วอะแล้วก็ยื่นยื่นขอยื่นอะไรไปแล้วแต่ว่าทุกอย่างมันยังไม่มีความชัดเจนนะคะยังยังอยู่ในช่วงของการยื่นคำร้องอะ ยังไม่ได้รับการตอบรับว่า โอเคนะจะสิ้นสุดความเป็นสามีภรรยากันแล้วแล้วคุณจะเรียกร้องอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังอยู่ในช่วงของศาลของการขึ้นศาลในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการขึ้นศาลในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นได้นะ ในจุดจุดนี้นะคะชาวราศีเมถุนนะคะ โอเค อันนี้คือประเด็นนะคะประเด็นปัญหาของคุณนะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ แล้วแนวโน้มมันจะเป็นยังไงคะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงเนาะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ Ten of Wands ค่ะ Five of Ten of Wands Reverse นะคะแล้วก็ Five of Wands แล้วก็ The Chariot โอเคค่ะในส่วนของในอนาคตนะดูเหมือนกับว่าคุณจะค่อยๆที่จะแบบปล่อยวางแล้วก็ปลงตกกับสถานการณ์ที่เป็นไปได้อะแล้วก็การทะเลาะกันนะคะก็จะมีการพูดคุยเกิดขึ้นนะคะเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาแล้วก็หาทางออกที่ดีพร้อมกันนะดูเหมือนกับว่ามันจะมีการประนีประนอมกันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเออมันจะเป็นในเรื่องของมือที่สามกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะก็จะมีการวางแผนมุ่งหน้าไปให้ถึงกับ เป้าหมายที่คุณทั้งคู่สามารถที่จะยอมรับกันและกันได้นะคะ อันนี้เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คำแนะนำจากไพ่นะคะ ไม่ใช่สิ ขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหน่อยค่ะ ชาวราศีเมถุน Eight of Cups นะคะ The Magician นะ Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Cups โอเคค่ะ ในที่นี้เนาะ ในด้านของความสัมพันธ์ในอารมณ์ในความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาอ่ะ คุณรู้สึกว่าความความรู้สึกอ่ะมันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วค่อนข้างที่จะมาก แล้วคุณก็แต่คุณก็พยายามที่จะจัดการความรู้สึกของตัวเอง พยายามที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ กับความรู้สึกล้นๆของคุณอ่ะ คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำจะแบบจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถที่จะปานีปานอมได้ แต่สำหรับอีกอีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าแต่สำหรับอีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้อะคุณก็จะแบบเหมือนแบบเหมือนรักมากเกินไป เหมือนรู้สึกมากเกินไป เหมือนบางคนอะบางกรณีคือเพิ่งจับได้ว่าเขามีคนอื่นอะแล้วคุณแบบโมโหโมโหมากๆอะแล้วคุณพยายามที่จะจัดการความสัมพันธ์เนี้ยยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้จบปัญหา เพื่อที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับคุณและเขาอะมันอาจจะแบบมันอาจจะไม่ใช่การอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แต่ว่ามันอาจจะมีทางออกที่ดีที่สุดในกรณีที่ถ้าคุณมีลูก มันอาจจะเป็นมันอาจจะแบบทำให้คุณสามารถหันหน้าเข้ามาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งอะเนาะ อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือความรู้สึกในฝั่งของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกในฝั่งของเขานะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ รัก มันมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะ เขารู้สึกได้ว่าเขารักคุณ เขารู้สึกถึงความรักที่มีนะ แต่เขาไม่รู้ไง เขาไม่รู้ไงคะ Seven of Swords ออกมาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะหาทางออกยังไง เขาเขารักอะแต่เขายังหาทางออกไม่เจอ แล้วก็เหมือนแบบ เพราะว่ามันไม่มีแบบ passion น่ะ The Devil ขึ้นมานะ แล้วก็ Wheel of Fortune Reverse นะคะ Ace of Pentacles อ่ะ ในที่นี้นะ เขารู้สึกว่าความรักที่มีอ่ะ มันเป็นความรักที่แบบ อืม มันรัก แต่ว่ามันหาทางออกไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนแบบ ในกรณีที่เป็นรักสามเศร้าแล้วเป็นเคสที่คุณมาทีหลังเขาอะ คือเขาเขาอยากจะบอกคุณว่าคือแบบความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขารักแต่เขาหาทางออกให้ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปต่อได้เพราะว่ามันอาจจะไปขัดกับ บ้านใหญ่หรือว่าอาจจะไปขัดกับลูก ลูกของเขาภรรยาของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรต่อไปได้กับความสัมพันธ์นี้เนาะมันดูเหมือนกับว่าแรงดึงดูดมีแต่เขาไม่สามารถที่ทำทำทำตามใจตัวเองได้อะ มันจะต้องแบบเขาจะต้องเลือกบ้านใหญ่เขาจะต้องเลือกเลือกอะไรที่มันแบบที่ตอนนี้ที่เขากำลัง กำลังพยายาม ที่จะไปปรับความเข้าใจกันอยู่นะในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นบ้านใหญ่นะคือเขารักคุณนะและเขาพยายามหาทางออกกับความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดเขาพยายามหาทางออกไปเพราะว่าเขา เหมือนกับว่าเขาหลงผิดอ่ะเขาหลงไปในแบบ คือความสัมพันธ์ที่มีระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันลดน้อยลงเวลาที่มันมีค่าด้วยกันได้ใช้ได้ทำอะไรด้วยกันความหวานระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันไม่เหมือนเดิมการกระทำระหว่างคุณกับเขามันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนตอนแรกที่เขาตัดสินใจที่จะคบกับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยทำให้ความรู้สึกมันก็เลยทำให้แบบเกิดการผิดพลาดไปบ้างในบางครั้งบางทีอ่ะเขาก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ในจุดๆนี้เขาอยากจะหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทุกๆปัญหา อันนี้คือในกรณีที่เขามองคุณนะคะแล้วก็เขามองคนอีกคนหนึ่งหรือว่าในกรณีที่ ความรักเป็นความรักแบบคนสองคนแล้วไม่ได้มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องในกรณีนี้นะคะคือเขารักคุณนะเขารักมากๆเลยแล้วก็แบบความรักที่มีอยู่อ่ะมันไม่รู้จะหาทางออกยังไงในที่นี้มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ที่บ้านอ่ะคนที่บ้านครอบครัวแล้วก็หน้าที่การงานแล้วก็หมายถึงแบบ สิ่งที่เขาทำมาในอดีตอ่ะมันส่งผลให้กับเขามันทำให้เขาไม่สามารถที่จะหาทางออกให้กับปัญหาความรักในครั้งนี้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยเป็นความรักที่แบบที่เขากำลังรอการแบบรอการออกมาจากปัญหานี้อยู่รอการพูดคุยรอการสื่อสารกันอยู่ด้วยการที่แบบไม่ใช้อารมณ์ต่อกันเนาะเพราะว่าไพ่ทางด้านอารมณ์ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับฝั่งของคุณนะ ชาวราศีเมถุนนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมถุนคนมีความรัก Four of Wands นะคะ Nine of Wands Reverse Three of Swords แล้วก็ Nine of Swords โอเคค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเนาะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ คือเออเขาอยากจะให้คุณนะคะ มั่นคงนะคะ ชัดเจนตัดสินใจอย่างมั่นคงเด็ดเดี่ยวเลยนะว่า คุณแบบ คุณจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนกับว่าคุณมีไพ่เหนือกว่า แล้วคุณเป็นผู้ที่สามารถที่จะตัดสินใจได้อะให้คุณมั่นคงยืนยันในจุดยืนของตัวเองนะคะแล้วก็ เหมือนกับว่า อืมไม่ต้องเสียใจกับความสัมพันธ์แล้วก็กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไม่ต้องพยายามแบบปกปิดไม่ต้องพยายามไปสร้างอะไรให้มันแบบ ให้มันทำให้ตัวเองรู้สึกแย่นะคะเรียนรู้นะคะแล้วก็เข้าใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะว่าสาเหตุต้นเหตุอ่ะมันเกิดมาจากอะไรแล้วสามารถแก้ไขได้ยังไงเพราะว่าในทุกๆความสัมพันธ์นะคะไม่เคยมีใครที่แบบ มันไม่ผิดพลาดอ่ะแต่มันอยู่ที่ว่ามันผิดพลาดแล้วอ่ะเขาจะยอมรับความจริงได้แค่ไหนแล้วก็แบบถ้ามันผิดพลาดแล้วอ่ะเราจะสามารถที่จะแก้ไขมันได้ยังไงและจะปรับตัวมันยังไงเนาะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่ายังรักกันถ้าเกิดว่า ยังรู้สึกว่าแบบ อยากจะให้อภัยและอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก็ ต้องแบบหนักแน่นมั่นคงกับตัวเองแล้วก็หนักแน่นมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้ตัดสินใจแล้วก็พูดคุยกันให้ชัดเจน ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยอม เหมือนเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการแบบนี้แล้วเขาให้คุณไม่ได้อะคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียใจแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยอม คุณอาจจะแบบเออมีนู่นมีนี่มีนั่นที่จะต้องให้จัดการมีเรื่องลูกนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณยื่นคำขาดไปเลยค่ะถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง ที่จะต้องทนอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่า คุณคิดว่าคุณมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้แล้วคุณคิดว่าเออโอเคแล้วแบบมันยังพอปานีปานอมกันได้แล้วมันยังพอแก้ไขกันได้แล้วมันเป็นความผิดครั้งแรกจริงๆที่เขาทำไม่ใช่ความผิดครั้งแรกที่คุณจับได้อะ คุณก็สามารถที่จะให้โอกาสเขาได้แล้วก็ยื่นคำขาดไปว่าเออถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคุณจะทำยังไงต่อไป คุณจะต้องแบบพูดคุยกันเปิดใจกันให้ชัดเจนเลยนะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของทุกสถานะค่ะ อ่ะ Three of Wands The World Reverse Five of Cups Judgment ขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาอะมันจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น มันจะมีการต้องตัดสินใจเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ตัดสินใจที่จะต้องโฟกัส โฟกัสแล้วก็เดินเดินต่อไปอย่างมีความสุขแล้วก็ในแบบที่คุณต้องการหรือว่าจะมีการตัดสินใจของ ไม่ไม่คนใดคนหนึ่งอะแต่จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นอาจจะเป็นการตัดสินใจที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์หรือเป็นการตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์หรือว่าเป็นการตัดสินใจที่จะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยในเงื่อนไขแบบไหนแบบไหนแบบไหนก็ว่ากันไป นะคะแล้วก็มันดูเหมือนกับว่าจะมีอาการเสียใจเกิดขึ้นนะแล้วก็มีคนบางคนนะคะก็อยู่ในภาวะของอาการซึมเศร้าแล้วก็เป็น เป็นแบบเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะกับเหตุการณ์นี้แล้วเหตุการณ์นี้มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่จากที่แบบไม่เคยเศร้ากับอะไรไม่เคยเจ็บปวดกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมาเป็นภาวะซึมเศร้าแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าต้องระวังนะคะในเรื่องนี้นะมันจะมีเกิดขึ้นนะแล้วก็มันจะดูเหมือนกับว่ามันมีการ ถ้าเกิดว่าคุณคบกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างภาษาหรือว่า คบกับคนไทยก็แล้วแต่ค่ะแล้วแบบมันจะมีการเปลี่ยนไปนะทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะดูจากหน้าไพ่แล้วนะ กระทันหัน เนี่ย ไพ่ The Death ขึ้นเอ้ยไม่ใช่ The Death ค่ะ The Tower The Tower ขึ้นนะไพ่ The Tower ขึ้นมาแสดงว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเพราะฉะนั้นนะคะการตัดสินใจอย่างกระทัน อย่างกระทันหันเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณหรือใครอ่ะต้องมีการเสียใจเกิดขึ้นแล้วมันจะมีการโฟกัสกับอนาคตมากขึ้นนะคะดูเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะโฟกัส กับครอบครัวแล้วก็ความสัมพันธ์ในบ้านใหญ่มากกว่า เนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะ อันนี้เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราแก้ไขแล้วให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ถ้าเกิดแก้ไขให้โอกาสกันครั้งอีกครั้งจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ The Lover นะคะ The High Priestess Reverse Six of Cups Reverse นะคะแล้วก็ The Death อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสองกรณีแบ่งเป็นสองกรณีนะคะ ในที่นี้กรณีที่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะไปต่อรองกับบ้านใหญ่ของเขาได้ แล้วทุกฝ่ายโอเคทุกฝ่ายแบบยอมรับกันได้อะมันก็จะมีการอยู่แบบสงบสงบแล้วก็มันก็อาจจะมี การที่บางคนไม่ยอมนะ ความสัมพันธ์เก่าๆหรือความสัมพันธ์ไอเนี่ย ไม่ยอมนะคะ มันอาจจะมีแบบที่แบบบ้านใหญ่ไม่ยอมหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะไฟท์ ไฟมากๆเพื่อที่จะได้แบบเป็นที่หนึ่งเพื่อที่จะได้แบบเป็นคนที่ ที่รักอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นอ่านตามหน้าไพ่เนาะมันก็จะมีการจบนะบางทีก็อาจจะจบ จบปัญหาเรื่องความรักสามเศร้าจบจบปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมายาวนานหรือว่าอาจจะเป็นจบความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา การให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งมันไม่ได้หมายความว่า มันจะทำให้ความรักกลับมาได้ง่ายๆนะคะสำหรับคนบางคนเนาะมันจะต้องเป็นการใช้ระยะเวลาหนึ่งถ้าเกิดคุณตัดสินใจที่จะให้โอกาสกันแล้วคุณก็จะต้องจบเรื่องเก่าๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่จบเรื่องเก่าๆแล้วคุณเอาเรื่องเก่าๆมาในอนาคตอะค่ะมันก็อาจจะทำให้มีปัญหาแบบเดิมเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับคู่รักอะค่ะที่จะแบกอดีตไว้ เพื่อที่จะไปแบบทำร้ายปัจจุบันหรือว่าทำร้ายในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะถ้าเกิดคิดที่จะตัดสินใจให้โอกาสก็ต้องให้โอกาสได้จริงๆลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่แนนเกตนะคะสำหรับ ชาวราศีเมถุนเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคอมเมนต์อะไรนะคะเป็นยังไงอยากจะแชร์อะไรสามารถคอมเมนต์แล้วก็แชร์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ